ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออเนี่ยอยู่หน้าตึกแล้วเนี่ยอยู่ไหนอะ
อยู่โรงอาหารข้างบนเนี่ย
เข้าได้เลยปะ
ใช้กล้องสแกนเข้ามา
อ่าเออได้ได้ ไม่ได้ว่ะมึงแนวนอนก็ไม่ได้
กล้องในไลน์อ่ะ
เข้าก็ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวลองเปลี่ยนกล้องก่อน อ่า ไม่ได้อยู่ดีว่ะ ไม่ได้ว่ะ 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 เฮ้ยขอยืมหน่อยพี่ ไม่ได้ว่ะ
บอกให้เข้าไลน์
ก็เข้าเลย
อย่าเถียงได้ไหมยังพูดไม่จบ
กล้องไหนก็สแกนไม่ได้ ถ้าไม่ใช่กล้องจาก Line SCMS Student เก็บทุกสถิติการเข้าออกทุกอาคารในมหาวิทยาลัย พร้อมใช้แล้ววันนี้